สวัสดีครับวันนี้เรามารื้อสายพาน SCOOPY i กันนะครับผม มาดูครับกำลังรื้ออยู่ว่าสภาพจะเป็นอย่างไรครับผม มีน้ำมันเยิ้มออกจาก ตัว บริเวณใต้สายพานด้วยนะครับ นี่ สายพานขาดครับผมน่าจะอายุหมดอายุครับดูรอยร้าว ครับผมออกมาแล้วออกมาแล้ว ต้องงัดนิดนึงครับน่าจะไม่เคยเปลี่ยนครับผม น่าจะไม่เคยเปลี่ยนสายพานครับวิ่งไปแล้วกี่โลเนี่ย 48,000ไม่ขาดใช่ไหมครับผม
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดนะ
หมายถึงว่าไม่
ไม่รถอะครับยังขึ้นปกติใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าความเร็วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ความเร็วขาดแล้ว
ขาดแล้วนะโอ้พิสูจน์ยากนะครับว่าเคยเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างนั้นนะ
<laughs>
แต่สักประมาณ 30,000 นี่ก็น่าจะสุดๆแล้ว นะครับหมื่นกว่าโอ้มี ซีลรั่วด้วยนะครับน้ำมันเยิ้มเต็มเลย มีซีลรั่วเลยนะครับงานงอกเลย มีซีลรั่วออกมาแบบนี้มันจะมีผลเรื่อง เวลาเราขับมันจะรู้สึกว่ารถลื่นๆรถไม่ค่อยพุ่ง มีส่วน แต่ไม่ต้องตกใจเป็นปัญหาเฉพาะรุ่น คือถ้าคุณมีสกูปปี้เนี่ยไม่วันใดวันหนึ่งก็ซีลรั่วแน่นอน ไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวาต้องรั่วแน่นอนนะผม โอ้ ฝุ่น ดูชามหลังเป็นไงบ้าง ชามหลังสวยงามครับผม ผ้าคลัตช์อะไรก็ยังสวยนะ คลัตช์ชามหลัง ลุ้นดูครับผมว่าเม็ดมันจะสวยไหมครับ หน้าตัวนอกโอเคดูไม่มี อะไรอ๋อ เหมือนจะมีร่องรอยเคยรื้อไหมไม่เคยนะ
น่าจะเผยแบบตีน
อ๋อตัวนั้นก็มีส่วนด้วย ตัวเลื่อนนะขึ้นสนิมมันนะ มันทำให้เลื่อนช้านะ ครับผม นี่ผมทำช่อง YouTube ซ่อมรถพวกนี้เอาไว้ด้วยครับเผื่อใครที่เขา
ครับ แก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหม
สงสัยบางคนสงสัยว่าอาการอย่างนี้มันลักษณะมันจะเป็นยังไง โอ้เม็ด โอ้ เม็ด เหลือครึ่งเดียวครับผม เม็ดตุ่มถ่วงเหลือครึ่งเดียวครับ อ๋อ เม็ดไม่แท้ไหม แท้ไหมไม่รู้
แต่
โอเคนายช่างเช็คแล้วเม็ดเป็นของแท้นะครับ คาดว่าน่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สภาพนี้ เหลือครึ่งเดียวครับ อาการอย่างนี้รถจะออกตัวอืดนะครับ ถ้าเม็ดเป็นแบบนี้รถจะออกตัวอืด เราต้องบิดเยอะรถจะถึงพุ่งไปนะครับแล้วก็ ขึ้นเขาจะขึ้นไม่ค่อยรอดนะครับอาการเม็ดอย่างนี้ ป๊บ ร่องชามยังดูสวยนะครับเนื่องจากว่าเม็ดยังไม่ได้แตกนะ ถ้าเม็ดแตกนี่ร่องชามตัวในก็จะพังไปด้วย
เนี่ยต้องเปลี่ยนซีลตัวเนี้ย
โอเค
ระวังค่อยไปเปลี่ยนหาซีลสองตัว เยิ้ม
เป็นซีนอนเท่าไหร่ครับพี่
ซีลเฟืองท้ายตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ซีลตัวหน้าโน้นหนึ่งตัว
แต่ผมไม่มีของ
จำราคาไม่ได้แต่ว่าในเว็บ Honda เนี่ยมีราคาบอกครับเราเปิดสมุดภาพอะไร Honda ได้เลยมีราคาบอกไว้
อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ตุนครับมันไม่ได้ของ คือของที่มาซื้อแบบนี้ถ้าซื้อมาไว้ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนเมื่อไหร่
แต
เพราะบาง่คันมันก็ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาแตก
โอ้โอ้ย ไอ้นี่เปลี่ยนได้ไหมได้ ทำเนี่ยโอเค
อันนี้เดี๋ยว ผมแจ้งไว้ก่อนว่าเม็ดเนี่ยมีปัญหานะถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ได้หรือจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่า มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
ทุกอย่าง
อันนี้ลูกยางนี้โอเคไหม พวกสายพานเนี่ยพอมีปัญหาเนี่ยมันจะซ่อมแพงกว่าพวกโซ่ เพราะอะไรแต่ละชิ้นมันเยอะ ตัวนี้ค่อนข้างหลวมนะถ้าไอดีก็เปลี่ยนใหม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ได้มีเป็นชุดใช่ไหมครับหรือไง
เดี๋ยว นายช่างไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ว่าสายพานนี่จะเก็บไว้ตลอดเพราะว่ามันใส่ได้หลายรุ่นด้วย มี รุ่นเยอะเดี๋ยวให้นายช่างไปดูก่อน ตรงนี้เยิ้ม เดี๋ยวผมดูน้ำมันเครื่องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่า ถ้าเยิ้มขนาดนี้น้ำมันเครื่องอาจจะขาดด้วย มีความเสี่ยงทำให้น้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็เครื่องพังด้วย น้ำมันเครื่องน่าจะเพิ่งถ่ายไม่นานมานี้เนาะ
ได้ครับถ่ายยังถ่ายไม่นานครับ
ดูแล้วสียังใช้ได้อยู่ ไม่ขาดเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเยิ้มขนาดนี้วิ่งสัก1,000 โลเนี่ยน้ำมันเครื่องน่าจะหายไปเยอะ
ยังดี
โอเค
ก็ดี
นายช่างเปลี่ยนอะไรบ้างครับผม
เอา เอาไว้เลย
เม็ดใหม่ของแท้นะครับผม ของเก่า เม็ดเหลือครึ่งลูกครับพร้อมจะแตกตลอดเวลาครับผม โอ้ทำไมมันเป็นเหลี่ยม มีเม็ด แล้วก็สายพานสองอย่าง สายพานใช้ของแท้นะครับผมเม็ดก็ใช้ของแท้นะครับ เพื่อการใช้รถที่ คุ้มค่านะครับ ถ้าลูกค้าสนใจของเทียมก็แจ้งช่างได้นะครับ แต่ว่าไม่มีการรับประกันชิ้นงานแน่นอนครับของเทียมเพราะว่า มันสู้ของแท้ไม่ได้ครับ ของแท้นี่ชัวร์แท้แน่นอน Scoopy i 2012
ตัวนี้ชิปปี้ก่อนนะ
เวอร์ชัน2014 นะครับ โอเค ไล่สายพานเสร็จแล้ว19
ไม่ใช่ซีน
ติดเครื่อง
อันนี้ซีนอันนี้เขาเรียกซีนอะไรนะครับ
ดูสายพานก่อนไหม ซีลที่มีปัญหาใช่ไหมครับเมื่อกี้มีซีลข้อเหวี่ยงกับซีลเฟืองท้าย
ซีลข้อเหวี่ยงกับซีลเฟืองท้าย สายพาน มีไหม ที่ไหนนะ
บอกว่านี่ ตัดเครื่องเลย ตัดได้เฉยๆอย่าบิด
มีเสียง
กัด ลัง ลูกปืนกัด
ลูกปืนคลัดหลังนิดหน่อยครับผม จะดังเฉพาะตอนรถเดินเบานะจอดอยู่ถ้าวิ่งก็จะเสียงจะหายไป โอเค ประกอบกลับครับผม
เห็นหมดนะ
เรียบร้อยครับผม SCOOPY i สายพานขาดนะครับมาเปลี่ยนสายพาน ช่างบอลสวิตช่างเอฟสวิตนะครับมีบริการซ่อมมอเตอร์ไซค์นอกสถานที่นะครับ ช่างเอฟบริการทั้งวันส่วนช่างบอลให้บริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่างบอลสวิตนะครับสวัสดีครับผม